ครับอ่านะครับ วันนี้ก็นะครับมายังนะครับสวนลองกองนะครับอ่าของคุณสาวหยุดนะครับ อันนี้ก็ขาประจำนะครับเอ่อครับทำเคสติดตามยาวเลยนะครับ วันนี้แต่งตัวสวยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว นะครับ จะต้องไปนะครับ โอ้โหนะครับ ที่สำคัญที่สุดใส่แดงซะด้วยนะไม่อยากถ่ายคลิปออกไปให้ลูกค้าดูเลย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแฟนคลับเฟี้ยงกบาลเนาะ เออ ครับ ลุยท้องร่องท้องสวนเลย ครับ อ่านะครับอันนี้ก็มาสวนลองกอง
นี่ไม่ได้พ่นยาเห็นไหมเนี่ยไอ้ใบแดงลงไหมเพี้ยไฟลงเนี่ย
ครับ อ่านะอันนี้นะถ้าถ้าขี้เหนียวยาเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดงกองดงนี้มาปีที่แล้วเขาเหมาสองแสน ไม่ขาย นะครับ ปีนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้าได้สองแสนรีบเก็บเข้ากระเป๋าเลยนะ <laughs> โอ้โหนะครับทำไว้กี่ไร่ครับเนี่ย
อันนี้อยู่กี่แถวอ่ะสามแถวสี่แถว
อ่านะครับสามแถวสามแถวสี่แถว
นี่เห็นไหม
สวยมากเลยต้นนะครับ สมบูรณ์มากเลยครับ ก็อาจะเริ่มดึงตาดอกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เออ สาม
อ่านะครับ คนฉีดนะครับ จะดึงตาดอกเมื่อไหร่ครับดงลองกองดงนี้
ตัดหญ้าเสร็จเขาจะดึงได้เนี่ย
อ่า จะดึงแล้วนะครับ แต่ต้นสวยมากเลยเนี่ย
อืมต้นสวย
อ่า โปร่งสวยครับ ที่อ่านะครับ สวยเลย
แต่ว่าจะใส่จะตัดหญ้าใส่ปุ๋ยจะดึง
ครับ
จะเริ่มดึงดึงจนฝาจะออกอ่ะ
อ่าครับ ต้องดึงจนกว่าจะออกไม่ออกก็ดึงไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่พอก้าผสมไปด้วย แล้วก็อย่าลืมตัวแร่ด้วยนะผสมเข้าด้วยที่ที่มีอยู่นะ เพราะว่าเรามีเราใส่ไปเลยนะครับอ่า
ถังถังใส่แร่เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องจดไว้
อ่าถังนี้มันกี่ลิตรครับเนี่ย
พัน
พันลิตรใช่ไหมครับ ถ้าพันลิตรอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่ออ่าหนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อร้อยกิโลหนึ่ง นะครับ กิโลหนึ่งก็
กิโลหนึ่งร้อยลิตรอะเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับอ่ามันคนละอย่างกันนะมันอาหารนะครับ มันอาหารทีนี้นะครับอ่าหนึ่งอ่าอัตราส่วนที่เขาใช้เนี่ยสามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตร ทีนี้นะครับอ่าอันนี้มันสองร้อยลิตร
พันพัน
พันลิตรนะครับพันลิตร
พันกว่ากิโล
หนึ่งกิโลครับอัดไปเลย
อ๋อถังหนึ่งกิโลนะ
อ่าถังหนึ่งกิโลเลย แต่ต้องทำละลายก่อนนะ ไม่ใช่ใส่เข้าไปเลยมันมันมัน
เข้าใจแล้วรู้แล้วต้องบี
อ่าต้องบี้ก่อนบี้ให้มันเป็นโคลนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เทลงไปนะครับ แล้วก็ใช้พอก้าพอก้านี้ก็อ่าอยู่ที่ครึ่งลิตร อ่านะครับ แต่ถ้าต้นไม้ใหญ่อัดไปเลยครับหนึ่งลิตร ก็อย่างละขวดแล้วครับอย่าง
ไม่อยู่ช่วงเปิดไง
อ่านะครับ
ช่วงเปิดแล้วต้องใช้เท่าไหร่
ช่วงเปิดเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่ที่มันไม่มีปัญหาตัวดอกนะครับ ใส่เลยขวดหนึ่งนะครับถังเนี้ยหนึ่งขวดนะครับ อันนั้นหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ยาตึงดึงตาดอกนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ ครั้งละหนึ่งขวดนะครับ ตัวเนี้ยนะ แล้วมาดูผลกันตอบรับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ควรใช้แต่ถังเดียว <laughs> ชนในหนเดียว
เอาก็ ไร่ดงนี้ตั้งสองแสน <laughs> และที่สำคัญที่สุดสามขวดมีเงินคืนอีกหมื่นแปด <laughs> เออ
ถึงว่าคนเอา ไอ้เนี่ย
นะผลผลิตยังไม่ทันเก็บเงินหลุดอีกหมื่นแปดโอ้ตายแล้วนะครับ เหมือนจะทันเนี่ยนะวางวางทิ้งไว้ไว้ยังรวยเลยนะ
ไม่แถม
เออต่อไปชาวสวนเนี่ยนะครับ ก็จะรวยกันนะครับ ใช้ดีก็ช่วยไปบอกต่อด้วยนะครับ วันนี้ก็มานะครับ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เขตคุ้งวิมาน
อ่าคุ้งวิมานนะครับ แถวจันทบุรีนะครับ ก็คุณสาวหยุดแล้วก็นี่อ่าคุณอะไรครับเนี่ย
ทัด
คุณทัศน์นะครับ ก็ถือว่าการทำคลิปทั้งที่ยังไม่ติดลูกเลย แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ทำไว้ก่อน
อ่าแต่ว่านะครับ ยางพาราได้ผลแล้วนะอ่านะครับ ยางพารา ยี่สิบ ปีหน้านะครับดำนะครับ แล้วก็ไม่นิ่มขีดแล้วก็นิ่มยางก็ออกดี ก็จะมาลองกับสวนลองกลองนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามผลกันนะครับว่านะครับ ทั้งลำไยเออไม่ใช่นะครับ ทั้งลองกองแล้วก็ทุเรียนนะครับ มีอยู่
พุดมีทุกอย่างเลย
อ่ามังคุด อะไรพวกนี้นะครับ จะตอบรับดีไหมอันนี้แจมด้วยอะไรครับเนี่ยอ่าสละนะครับ ปลูกหลายอย่างนะครับ
อย่างมีทุกอย่างเงาะก็มี
เงาะก็มีนะครับทำเยอะเลยนะครับรวยครับเจ้านี้นะครับเท่าแก่นี้เนี่ยนะครับอ่านะครับ ก็ไม่อยากจะบอกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับเพราะเจ๊ใส่เสื้อแดงเลยเนี่ย <laughs> เอาไปว่าไม่บอกแล้วกันอ่านะครับรวยๆเองครับ